สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ กลับมาพบกับโอ๊คช่อง iOak รีวิว นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มารีวิวนอกสถานที่นะฮะก็คือนอกบ้านนั่นเอง ก็คือว่าวันนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับมาเปิดห้องเก็บของที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะค้นหาสิ่งของบางอย่างนะครับ แต่ว่ามันหาไม่เจอก็มาเจอรองเท้าที่เราใช้งานอยู่เนี่ย ปรากฏว่าเราใช้งานไปเนี่ยเราไม่ได้เอ่อทำความสะอาดมันเนาะ ปกติเนี่ยผมจะทำความสะอาดมาตลอดนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ดูแลรองเท้านะครับ ให้มันมีความเงางามนะครับ ให้มันมีความสดใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ให้ดู เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ว่าวันนี้ผมมีภารกิจที่จะต้องทำกับรองเท้ากี่คู่กันแน่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเอาล่ะหลังจากที่เปิดห้องเก็บของมา ก็จะเจอกองรองเท้าพะเนินที่ผมผมเตรียมออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นคู่เก่งของผมนะฮะที่ใส่ไปไหนมาไหนบ่อยเพราะมันใส่ง่ายนะฮะผมจะไม่ผูกเชือกรองเท้าแบบรัดเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Ultra Boost เอส ที นะครับผมนุ่มมากนะครับ เพราะว่าบูทมันเยอะนะฮะบูทมันใหญ่มากนะครับ ก็จะนุ่มเป็นพิเศษ ตัวนี้ก็เป็น เอ็น เอ็ม ดี นะฮะที่เขาฮิตๆกันนะฮะแต่ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นะครับ ก็มันมันมีปัญหานิดนึงก็คือไอ้ตรงท้ายนี่แหละ มันชอบกัดหลังเท้าผมต้องใส่รองเท้าถุงนะครับ ต้องใส่ต้องใส่รองเท้าสูงสูงต้องใส่ถุงเท้าสูงสูงนะครับ มันถึงจะเอ่อกันนะครับ ก็เอาละพอดีลมมันพัดมันก็เลยล้มมันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาไล่ขัดแต่ละคู่เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์ของผมกันเลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เจ้าผลิตภัณฑ์ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ คือ Doctor Sneaker นะครับ ผมจะใช้เป็นประจำเลย ซึ่งต้องบอกว่ายี่ห้อนี้ผมใช้นานมากนะฮะ ยังไม่ยอมหมดสักทีนะฮะ แต่ว่ามันเงามากจริงๆนะครับ ก็อุปกรณ์จะมีแค่สามชิ้นนะครับ มีน้ำยานะครับ แล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผม แล้วก็แป้งขัดนะฮะ นี่ใช้มันจนแบบบานหมดละ โอเค เดี๋ยวเราไปเอารองเท้ามาก่อนนะครับผมเราก็ต้องเตรียมน้ำก่อนนะครับ เพื่อในการใช้แปรงขัดเนาะผสมกับน้ำยานะครับ ก็เดี๋ยวจุ่มน้ำแล้วก็ใส่น้ำยาลงไปนะครับ แล้วก็ขัดรองเท้าได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้ารองเท้าเนี่ยที่มันมีฝุ่นนะครับ แล้วก็พื้นดำๆเนี่ยออกมามันจะใสกิ้งขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการขัดรองเท้าแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์แล้ว แปรงขัดรองเท้าครับ เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อนนะ ให้มันชุ่มๆหน่อย แล้วก็หยดน้ำยาลงไปนะครับ อ่า ประประมาณนึงนะครับ แล้วเราก็ขัดเลย เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเงาขึ้นไหม เทียบกัน ก็ไม่ต้องขัดแรงมากนะฮะ ก็ขัดพอประมาณ ตรงนี้ด้วยความที่ เอ่อ <coughs> มันฝุ่นเยอะ เราก็ใช้น้ำจุ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เนี่ยครับ มันจะเกิดฟองนะฮะ มันเหมือนซักแห้ง คือทำไมเราต้องขัดกับน้ำยานะครับ <coughs> ข้อดีของมันนะฮะ ก็คือว่ารองเท้าแพงๆอะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ ที่ผมเล่นมานะ เช่นรองเท้าบาสของ Nike Adidas อย่างเงี้ย เวลาเราเอาไปซักนะฮะ จ-จุ่มน้ำอย่างเงี้ย กาวเขาจะเสื่อมไวมากนะครับ เวลาเราเล่นไปเล่นไปบางทีมันปริออกมานะครับ รองเท้าแพงๆก็จะกลายเป็นรองเท้าคู่แล้วไม่กี่ตังค์นะฮะ แล้วก็เสียดายมากๆเลย เพราะงั้น ผมก็พยายามหาอยู่ตลอดนะครับว่าเราจะเอา น้ำยาแบบไหนดีล่ะ ที่มันจะทำความสะอาดรองเท้าได้ดีนะครับ ก็ มาเจอเจ้าตัวนี้เลย Doctor Sneaker นะครับ ก็ใช้มา นานพอสมควรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ตอบโจทย์ มากๆเลย คราบดำๆ คราบที่มันฝังลึก เราต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะ แต่ว่า คลิปนี้เนี่ย ก็จะขัดให้ ดูเป็นตัวอย่างก่อน ส่วนคราบดำๆที่มันฝังลึกอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาเคลียร์อีกทีหลังนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ด นะครับ กลิ่นน้ำยาเนี่ยหอมมากนะครับ เนี่ยหอมชื่นใจเลย นะครับ ก็ ถือว่าดีนะฮะ ก็คือว่าขัดไปไม่ได้กลิ่นแบบ แรงๆอะนะ แต่เนี้ยมันกลิ่นหอมมาก ต้องบอกตรงๆว่ามันหอมจริงนะครับ คืออันนี้ผมไม่ได้อวยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ขายด้วยนะครับ แต่ว่าผมใช้จริงนะฮะ ก็เลย ต้องมาบอกต่อนะครับ ถ้าไหนที่มันไม่ดีไม่อะไรเงี้ย ผมก็จะบอกข้อดีข้อเสียของมันอยู่นะครับ <coughs> ก็ ถ้าเทียบกัน เนี่ยฮะ อันนี้ผมไม่ได้ขัดแบบแรงมากนะครับ ขัดพอประมาณมันก็ถือว่าออกได้ระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ นี่พื้นรองเท้านะครับ ส่วนความเงาด้านหน้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า work เลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมา ลง น้ำยากับรองเท้าคู่อื่นที่วันนี้ผมจะต้องใช้เวลาขัดกับมันเพื่อให้ มันอยู่กับเราเป็นนานๆนะฮะ เพราะว่า เป็นคนที่รักรองเท้านะฮะ ช่วงตะกี้ก็ซื้อรองเท้าบ่อยมาก หลังๆมาเนี่ยทำงานเยอะขึ้นไม่มีเวลาจะออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ แต่ว่าคู่ที่มีอยู่ก็ต้องรักษาให้มันดีที่สุดนะครับผม โอเค นี่ก็เป็น มุมใกล้ๆนะครับ ที่ขัดมานะครับ อันนี้ยังไม่ขัดนะ อันนี้ขัดแล้วนะครับ มันก็จะมีความแตกต่าง ความเงาที่ต่างกัน พื้นนะครับ อันนี้ก็จะดูสดใส ไอ้ตัวนี้ก็ยังดำปีอยู่นะครับ ก็นี่เลย น้ำยาตัวนี้เลย ก็มาแนะนำกันนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหากันดูได้ เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางไว้ใน description นะครับ ก็ยังไงก็ลองไปสั่งซื้อกันดูได้นะครับ ก็ราคาไม่แพง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้ที่เหลือ จอแดนเอ่ย อัลต้าบูทเอ่ย นะครับ กล่องต่างๆ แล้วก็ยังอยู่ในบ้านอีก นะครับ จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดการมาให้เสร็จ ภายในวันนี้แหละนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้ำยาทำความสะอาด นะครับสำหรับรองเท้าโดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่มีรองเท้าแพงๆนะครับ หรือว่ารองเท้าที่เรารักมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงหรอกนะครับ ก็อยากทำความสะอาดนะครับ ให้มันมีความเงางามนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมสดชื่นเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นี่คุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องกลิ่นรองเท้าเนี่ยนะครับ ภายในเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า แล้วถ้ากลิ่นรองเท้าเนี่ยเราจะจัดการมันยังไงนะครับ ภายในอะนะ มันก็มีเครื่องช่วยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวรับชมกันคลิปต่อไปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้กับโอ๊คด้วยนะครับ จะได้มี กำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะพยายามหัดตัดต่อให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าชัวร์แน่นอนนะครับ เอาละก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งได้แค่ไม่กี่คู่เอง เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย